เรื่องผีตำนานวิญญาณปีศาจพยามารสิ่งเหล่านี้นั้นเป็นองค์ประกอบหลักของเรื่องเล่าแฟนตาซีสอนใจฉบับพุทธศาสนานิกายทรลวาทและมหายานในแบบที่เรามักจะได้ยินกันบ่อยๆครับแต่คุณผู้ชมจะทราบหรือไม่ครับว่าทางฝั่งทิเบตนั้นในนิกายวัชรยานกลับมีเรื่องเล่าตำนานสยองขวัญฉบับพุทธศาสนาอยู่เช่นเดียวกันครับ สวัสดีครับผมดินมิทอสลีควียมและในวันนี้นั้นผมจะมาเล่าหนึ่งในตำนานน่าสนใจของพระพุทธศาสนานิกายวัชรยานที่ถูกนับว่าเป็นอีกหนึ่งตำนานที่น่ากลหัวลุกกันเลยทีเดียวครับเกี่ยวกับของวิเศษชิ้นหนึ่งที่ล่อหลวงมนุษย์ด้วยความสามารถที่ว่าจะพาไปสู่การบรรลุธรรมและก่อนจะไปรับชมรับฟังกันนั้นก็ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับการละครหนึ่ง ที่ตั้งอยู่ท่ามกลางยอดภูเขาสูงตระหานของเทือกเขาอันห่าไกลประเทศทิเบตมีถ้ำลึกลับแห่งหนึ่งซึ่งปกคลุมไปด้วยความลึกลับและปกคลุมไปด้วยเสียงกระซิบแห่งความลับโบราณถ้ำแห่งนี้นั้นเป็นที่รู้จักในหมู่คนเพียงไม่กี่คนว่ากันว่าเป็นที่พำนักของดาคินีซึ่งเป็นเทพีแห่งสติปัญญาอันลึกซึง้งและความเมตตาอ right ันไร้ขอบเขต แต่ก็ยังมีนิสัยหรืออุปลักษณะที่มีความฉุมเฉียวและโกรธโกธาอีกด้วยในอารามใกล้ๆเชิงเขามีพระพิสุกรูปหนึ่งชื่อเทนชินอาศัยอยู่แม้จะอายุยังน้อยแต่พระเทนชินเองนั้นก็มีความอยากรู้อยากเห็นไม่รู้จักพอและการอุทิศต,ตนนั้นไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปทำให้เขาได้กลายเป็นพระพิสุที่น่าเคารพนับถือ ตามคำสอนของพระพุทธศาสนาราน,รานด้วยแรงกระตุ้นที่อยากจะรู้อยากเห็นอยากสอบหาวิธีการและพลังที่จะพาให้เขาได้ตรัสรู้อย่างว่องไวพักเทนชินนั้นจึงออกเดินทางสู่ใจกลางป่าอันโดดเดี่ยวโดยได้รับคำแนะนำจากเสียงกระซิบของการปรากฏตัวอันน่าพิศวงที่ล่อลวงให้เขาได้เดินไปในป่าลึก เมื่อเดินทางลึกเข้าไปในทิศธุรกันดาลอันเปรียวพระเทนชินได้พบกับเครือข่ายเขาวงกฏที่มีหน้าผาขรุขระช่องเขาที่อันตรายโดยไม่ถูกขัดขวางจากพยันตรายที่รออยู่ตรงหน้าเขามุ่งหน้าเดินต่อไปด้วยหัวใจที่พองโตและคำสัญญาที่ได้ตัดสลูกอดพระรูปอื่นๆที่รอเขาอยู่ที่สิ้นสุดของปลายทาง แม้ว่าจะมีพระสงฆ์อีกหลายๆลูกรวมถึงพระผู้ใหญ่ได้เตือนเขาก่อนที่จะได้ออกเดินทางแต่เทนชินนั้นกลับไม่ฟังคำเหล่านั้นแม้แต่นิดเดียวเทนชินฝ่าฟันเดินมุ่งไปข้างหน้าในที่สุดพระเทนชินก็สะดุดกับถ้าที่ซ่อนอยู่ซึ่งมองว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ซ่อนเร้นจากสายตาสอดรู้สอดเห็นของพวกมนุษย์ขณะที่เขาเดินเข้าไป ข้ามธรณีประตูสู่พื้นที่ศักดิ์สิทธิ์นั้นความรู้สึกน่าเกรงขามและน่ากลัวรวมถึงความน่าเคารพอยากลึกซึ้งก็ปกคลุมไปรอบตัวของเขาห่อคุ้มเขาไว้ด้วยรัศมีแห่งความเงียบอันสงบภายในส่วนลึกของธรรพระเทนชินมองเห็นแท่นบูชาที่ประดับด้วยอุปกรณ์พิธีกรรมอันวิจิตรบรรจง ซึ่งเป็นข้อไปสู์ถึงพิธีกรรมโบราณที่เผยออกมาภายในขอบเขตแห่งนี้โดยที่ใจกลางแท่นบูชานั้นมีหัวกะโหลกที่ลักษณะคล้ายกับทวยตั้งไว้อยู่สิ่งที่พระเทนชินเห็นนั้นไม่ต่างจากวัตถุโบราณที่น่าขนหัวลูภายในรัศมีอันศักดิ์สิทธิ์โดยรอบมีกลิ่นอายอันทรงพลังและความลึกลับความมืดมิดในขณะที่พระเทนชินเข้าใกล้กะโหลกศีรษะด้วยความกังวลใจ ลบกระโชกแรงพัดผ่านถ้ำพร้อมกับเสียงหัวเราะยาะอันแผ่วเบาของสวรรค์ก่อนที่ดวงตาของเขาจะประหลาดใจกระโหลกเริ่มส่องแสงไรประยับทำให้เกิดเงาอันน่าขนลุกบนผนังถ้ำจากส่วนลึกของกระโหลกรากฏร,รูปร่างของดาคินีซึ่งเป็นนิมิตอันเจิดจ้าแห่งความงามอันศักดิ์สิทธิ์ดวงตาของเธอลุกโชนด้วยไฟแห่งการตัดสู้ด้วยเสียงที่สะท้อนกับภูมิปัญญาแห่งยุคสมัย เทพีดาคินีพูดกับพระเทนชินโดยเล่าเรื่องความลึกลับอันศักดิ์สิทธิ์แห่งจัก,กรวาลให้เขาฟังในมือที่ยื่นออกไปของดาคินีนั้นชูถ้วยกะโหลกแหววไว้บนท้องฟ้าซึ่งเป็นถ้วยกะโหลกที่เต็มไปด้วยน้ำอมฤตแห่งความหลุดพ้นพระเทนชินยอมรับเครื่องบูชาด้วยมือที่สั่นเทาหัวใจของเขาเต็มไปด้วยความกลัวและความเบิกบานใจผสมปนเปกันในขณะที่เขายกถ้วยขึ้นมา ถึงริมฝีปากและดื่มจนหมดพระเทนชินนั้นก็รู้สึกถึงพลังงานที่หลั่งไหลเข้ามาผ่านเส้นเลือดของเขาซึ่งเป็นน้ำหวานจากสวรรค์ทำให้ร่างกายของเขาได้อิ่มเอมใจอย่างไร้ขอบเขตในช่วงเวลาอันเหนือธรรมชาตินั้นเขาได้มองภาพความจริงอันเป็นนิรันดร์ที่ซ่อนอยู่ในภาพเหล่านั้นเพียงเว็บเดียวของการตัสรู้ลบเลี่ยงความเข้าใจของมนุษย์เขากลับเห็นภาพสะท้อนอันหลอกหลอน สีหน้าที่ปกคลุมไปด้วยเงารูปร่างที่ปิดเบี้ยวหยัวเลาะเยาะเย้ยคล้ายกับเต่าวิญญาณจากขุมนรกและวิญญาณความแค้นอันแปลกประหลาดของมนุษยชาติรวมถึงวิญญาณที่ไม่มีที่มาที่ไปมันเป็นภาพสะท้อนของความตายของเขานั่นเองเป็นเครื่องเตือนใจอันน่าสะดิสย,ยองถึงความไม่เที่ยงธรรมและการดำรงอยู่อย่างความตายที่หลีกเลี่ยงไม่ได้หลังจากที่พระเทนชินนั้นกลับมาจากถา้ำ หลายวันต่อมาเขาก็ต้องพบเจอกับนิมิตอันแปลกประหลาดที่แสดงปไปด้วยความน่ากลัวและความฝันอันสยดสยองปรากฏเส้นทางของวิญญาณที่ติดอยู่ตรงขอบจิตสำนึกของเขาพร้อมเสียงกระซิบคำทำนายลึกลับถึงหายนะและความสิ้นหวังเต็มไปด้วยเลือดและนรกผุ้เขาพยายามเท่าที่เขาจะทำได้ในความฝันนั้นเพื่อที่จะหลบหนีและวิ่งหนีมันออกมาให้ไกลที่สุด แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถหนีเงาและความชั่วร้ายเหล่านั้นได้นั่นเองไล่หลังของเขาก็ยังคงมีเงาในทุกๆความฝันที่ส่งเสียงกระซิบตะโกนผัดกันไปมาข่มขู่ว่าจะกลืนกลินพระองค์นี้ให้หมดซึ่งทั้งตัวหลายปีผ่านไปพระเทนชินนั้นก็กลายเป็นนักพรตพรเนจ,จรที่ถูกทรมานตลอดไปด้วยความทรงจำของการ,รเผชิญหน้าโชคชะตา แห่งความทะเยอะทะยานที่บิดเบี้ยวแม้ว่าเขาจะสแสวงหาการปลอบใจในคําสอนและความศรัทธาของเขาหรือแม้ว่าเขาจะกลับเข้าสู่ทางเดินสายกลางอันปกตินั้นเขาก็ไม่สามารถลดทอนความหวาดกลัวและอาการหวั่นเกรงต่อความชั่วร้ายที่ยังอย่างรากลึกอยู่ในใจของเขาได้ความหวาดกลัวที่เกิดจากความอยากรู้อยากเห็นของเขาที่ต้องการที่จะได้หมพระพักของพระพุทธเจ้า ยงแต่ถูกทอดทิ้งให้ล่องลอยไปในทะเลสาบแห่งความตายและความสิ้นหวังตลอดกาลเรื่องราวตำนานถ้วยกะโหลกของดาคิน,นีนั้นเป็นนิทานสอนใจและตำนานโบราณตามความเชื่อที่เล่ากันปากต่อปากในความเชื่อของทางฝั่งวัชรยานทิเบตนั่นเองครับโดยเรื่องราวนี้นั้นไม่ได้มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์มายืนยันถึงที่มาที่ไปอย่างชัดเจน มีเพียงสมมุติฐานทางความเชื่อที่พูดถึงว่าตัวถ้วยกะโหลกนี้นั้นถูกอ้างอิงมาจากฝั่งฮินดูเรียกว่ากัปปลาซึ่งเป็นถ้วยที่ถูกสร้างขึ้นจากกระโหลกศีรษะของมนุษย์และถูกใช้ในฮินดูทันตระเพื่อพิธีกรรมบางอย่างนั่นเองครับโดยมีข้อมูลหลักฐานอ้างอิงอยู่ว่าเป็นของใช้ในพิธีกรรมของพระไพร,ระวะหรือพระศิวะปางดุร้าย หรือที่คนไทยนำมาดัดแปลงและรู้จักกันในนามของพระพิราบที่เป็นครูด้านนาตยกรรมนั่นเองครับในพระพุทธศาสนานิกยวัชรยานทางทิเบตนั้นนำของวิเศษชิ้นนี้มาเป็นตัวแทนของการแสวงหาความรู้และแนวทางการได้ดีแบบผิดวิธีและใช้เป็นเครื่องมือทางพิธีกรรมเพื่อให้ตระนักรู้ถึงความว่างเปล่าในตัวตนและความตาย โดยมีตัวละครที่ชื่อว่าดาคินีที่เป็นเทพแห่งูมิมัญญาและความโอหังเป็นผู้กล่าวเตือนนั่นเองครับโดยเพิ่มเติมที่ว่าดาคินีนั้นถูกมองได้เป็นทั้งวิญญาณผู้ผีหรือเทพีแล้วแต่พื้นที่ความเชื่อแต่ไม่ได้มีตัวตนโดูจริงในพระไตรปิฎกครับแต่เพื่อมให้เกิดความเข้าใจผิด ในตัวศาสนาพุทธและเป็นการตอบคำถามล่วงหน้าสำหรับผู้ชมที่มีคำถามว่าทำไมเรื่องเล่าเหล่านี้นั้นถึงดูขัดต่อหลักคคำสอนที่เราเรียนมาตั้งแต่ป .4 สาเหตุมันมีดันนี้นั่นเองครับพุทธศาสนานั้นมีนิกายหลักอยู่3นิกายใหญ่ๆโดยจะแยกเป็นในแต่ละ,ะแขนงไปตามภูมิภาคและความเชื่อของแต่ละประเทศเป็นนิกายย่อยอีกเยอะแยะมากมายโดยที่มีนิกายหลักได้แก่เทรวาต มหายานและวัชรยานเป็นตน้นโดยในประเทศไทยนั้นหากตัดเรื่องของมูเตลูออกไปแล้วพุทธในฉบับของบ้านเราที่เข้ามาเผยแพร่จริงๆคือนิกายเทรวาสหรือหินนายานที่มุ่งเน้นความเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมคำสอนของภาษากายามุนีและเรื่องราวในพุทธพจน์วัดเป็นส่วนมากนั่นเองครับ ส่วนในเรื่องเล่าในคลิปนี้นั้นมาจากฝั่งความเชื่อของทางฝั่งวัชรยานที่สรุปง่ายๆว่าเป็นนิกายที่พุ่งเน้นไปเรื่องของสมาธิพิธีกรรมมนต์คาถาและการบำเพ็ญเพียรต่อเทพเทว,วาเทพีเทว,วดา ซึ่งออกแนวเชื่อว่าพิธีกรรมเหล่านี้นั้นจะสามารถทําให้ผู้ที่เชื่อหรือศาสนิกหลุดพ้นตัดสู้และเป็นพระพุทธเจ้าองค์ถัดไปแล้วแต่คําสอนของแต่ละวัดอีกทีจึงสังเกตได้ว่าพุทธในนิกายวัชรยานนั้นจึงเต็มไปด้วยของวิเศษต่างๆที่เป็นสิ่งของประกอบพิธีกรรมหรือบทสวดรวมถึงตำนานที่ค้นไปทางเฮอร์เร์สยองขวัญนั่นเองครับกลับมาที่เรื่องตำนานถ้วยกะโลก ในตำนานนี้นั้นมีจุดประสงค์และคติสอนใจที่ทางพระธิเบตต้องการสอนเชิงเปรียบเทียบในเรื่องของความโอหังและความหลุดพ้นด้วยกิเลสที่บอกว่าด้วยกิเลสนั้นเพราะจะสังเกตได้จากพระเทนชินนั้นมีความทะเยอทยานต้องการหลุดพ้นมากจนเกินไปเปรียบได้เหมือนกับความโอหังและความโลภ เป็นโลภะในบุญบาร a m ที่ไม่เป็นสายกลางจึงเป็นเหตุที่ทําให้ไปพบกับถ้วยกะโหลกที่เป็นที่สถิตของพลังงานด้านลบและความมืดมิดหากไม่มีเทพีดารคินีปรากฏตัวและห้ามปามช่วยเหลือไว้แม้กระทั่งนิดเดียวพระเทนชินนั้นคงไม่สามารถหลุดพ้นได้และคงร่วงหล่นสู่ความมืดมิดเพราะในคําสอนหลักของนิกายวัชรยานมุ่งเน้นไปในเรื่องของพิธีกรรมเพื่อให้รู้แจ้งถึงวิธีการตัดสรุ ในเรื่องราวคือผลของการตัดสรุปโดยปราศจากความถูกต้องและความเยื่อหยิงขาดสติเป็นการหลุดผลที่ไม่แท้จริงอย่างแน่นอนนั่นเองครับเหมือนกับร่างทรงต่างๆในบ้านเราในช่วงนี้เลยที่ผมบอกว่าเป็นพิธีกรรมนั้นพิธีกรรมนี้เป็นพิธีกรรมเชื่อมจิตต่างๆแต่ก็ไม่ได้เป็นพิธีกรรมที่ถูกต้องตามหลักคำสอนนั่นเองครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับคลิปนี้หากชอบเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมด้วยแชร์ต่อให้เพื่อนๆมารับชมรับฟังกันนะครับก่อนจะจากกันไปก็ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ทางมิทอสซีเวียมนั้นยังมีเรื่องราวตำนานอีกมากมายรอตีแผ่คุณผู้ชมได้รับฟังกันต่อแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ